แต่ในแง่คิดมุมมองของผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตอนนี้เขากำลังเคลือบแคลงกำลังสงสัยว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยเนี่ยกำลังคิดอะไร ให้ทหารของฝ่ายไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนไทยเนี่ยถามว่าถูกต้องไหม
จากกรณีที่มีนักวิชาการออกมาระบุว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคำสั่งให้ทหารไทยถอยกำลังจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์จึงกลัวว่าไทยจะเสียดินแดนนั้นล่าสุดนายภูมิธรรมได้ชี้แจงข้อเท็จจริงถึงเรื่องดังกล่าวว่าในช่วงที่มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาได้มีการหารือกับพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพของกัมพูชาทั้งหมดฝ่ายไทยมีตนเองนำทีมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกและตัวแทนเหล่าทัพจากกองทัพเรือกองทัพอากาศเข้าร่วมซึ่งเป็นการพูดคุยกันต่อหน้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนทุกคนเป็นพยานได้นอกจากนี้ยังมีการหารือแบบ2คนซึ่งเป็นการพูดคุยแบบ1+2 กับรองนายกรัฐมนตรีฝั่งกัมพูชามีนายทหารติดตามรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาร่วมรับฟังพร้อมจดรายละเอียดการหารือทางฝ่ายไทยประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและปลัดกระทรวงกลาโหมแต่ในภายหลังเปลี่ยนเป็นการหารือแบบ1+1 จึงมีเพียงตนเองและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่เข้าร่วมพูดคุยเพราะมีความอาวุโสมากกว่าจึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าตนไม่ได้มีเจตนาปกปิดซ่อนเร้นและยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวส่วนเนื้อหาการหารือได้ตกลงกันให้กลับไปใช้ MOU 43 ซึ่ง MOU 43 มีการปักปันและยังมีเขตแดนที่เป็นเขต No Man's Land ที่ยังไม่มีข้อยุติโดยทางกองทัพขอให้ใช้ MOU 43 เป็นภาพรวมทั้งนี้ในที่ประชุม GBC ยังได้หารือให้มีการถอยทหารตาม MOU 43 และตามข้อตกลงในปี 2562 ที่เคยมีการสรุปกันแล้วทุกอย่างให้กลับไปสู่จุดนั้นซึ่งจะมีการหารือรายละเอียดอีกครั้งโดยผู้บัญชาการทหารบกรับไปดำเนินการ ทั้งนี้นายภูมิธรรมกล่าวยืนยันว่าคำว่าถอยทหารไม่ได้บอกว่าให้ถอยออกจากจุดที่เราอยู่ทั้งหมดแต่ว่าที่มารุกรานทีหลังที่มีการขยับเข้ามาให้ถอยกลับไปบนปราสาทตาเมือนธมก็เป็นที่ที่เราปกป้องดูแลอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอนุญาตให้ขึ้นมาได้เหมือนเดิมแต่ตกลงกันว่าจะไปคุยกันในรายละเอียดอีกทีและตอนนี้แม่ทัพภาคที่2ขึ้นไปตรึงกำลังในพื้นที่ที่เขารุกล้ำเข้ามา เราก็ยึดอยู่ในแผ่นดินเรา และปราสาทตาเมือนธมก็เป็นไปตามข้อตกลงทั้งหมด ขอย้ำว่าไม่ได้เอาที่ดินไปขายให้ต่างชาตินายภูมิธรรมยังระบุด้วยว่าข่าวที่นำเสนอผิดไปจากข้อเท็จจริง แม่ทัพภาคที่2ได้ชี้แจงไปแล้ว แต่หนังสือพิมพ์ต่างๆยังไปออกข่าวโหมโรง ส่วนสาเหตุที่มีข่าวออกมาแบบนี้ส่วนตัวไม่ทราบ แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรที่พยายามจะขย่มรัฐบาล แน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้กระแสข่าวคำสั่งถอยทหารทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง อย่างลุงนนท์นาวินอดีตทหารพราน ปัจจุบันผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้แสดงความคิดเห็นเช่นกัน เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยต้องประจำการอยู่บริเวณปราสาทตาเมือนธมเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของไทยเป็นของประเทศไทยเป็นของคนไทยแต่ทางฝั่งทหารของกัมพูชานี่สิจะต้องถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ไม่ใช่ว่าเคลื่อนกำลังทหารเข้ามาไม่ใช่ว่าเคลื่อนรถถังเคลื่อนปืนใหญ่เข้ามาไม่ใช่ว่าเอารถเกรดรถตักรถแมคโครรถแทรกเตอร์เนี่ยนะครับเข้ามาตัดเส้นทางเข้ามาในพื้นที่ตัดเส้นทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศของกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรเนี่ยมันไม่มีใครเขาว่าพี่น้องแต่ว่าดูแล้วพฤติกรรมพฤติการเนี่ยมันเหมือนว่ากำลังนะครับใช้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยขนย้ายเอายุทโธปกรณ์เข้ามานะครับจริงแล้วมันเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในแง่คิดมุมมองของผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตอนนี้เขากำลังเคลือบแคลงกำลังสงสัยว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยเนี่ยกำลังคิดอะไร ให้ทหารของฝ่ายไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนไทยเนี่ยถามว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องจริงๆแล้วต้องใช้วิธีการพูดที่มันดีกว่านี้นะครับทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยพึงพอใจเพราะว่าขณะนี้อย่าลืมนะพี่น้องนะครับทัวร์เนี่ยมันได้ลงทหารตั้งแต่ยุคของว้าแดงเคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานวิทยาการอยู่บริเวณดอยหัวม้าฐานหนองหลวงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่า9ฐานในพื้นที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจากนั้นมันมาเกิดเหตุในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2อีก นักการเมืองเนี่ยนะครับต้องใคร่ควรต้องคิดให้หนักคิดให้ถี่ถ้วน อย่าให้ปัญหาเขาเรียกว่าอย่าให้ทัวร์ไปลงทหารมากนัก เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าทหารเขาจะไม่ยอมจริงอยู่ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยนะครับจะออกมาแถลงข่าวออกมาพูดกับสื่อมวลชนบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ตามตะเข็บชายแดนไทยซึ่งเป็นพื้นที่อาจจะมีการเขาเรียกว่าข้อขัดแย้งอยู่ท่านบอกให้ถอนกำลังถอยออกมา เพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้ง เพื่อลดกระแสเขาเรียกว่าความขัดแย้งลงมา อันนี้ไม่ถูกนะครับผมถามหน่อยนะครับถามทหารด้วยก็ได้ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยก็ได้ถามรัฐบาลด้วยก็ได้ว่า ขณะนี้ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยลุกล้ำอาณาเขตของประเทศกัมพูชาหรืออย่างไรแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีสิ่งบอกเหตุไม่มีข้อมูลข่าวสารใดๆว่าทหารของฝ่ายไทยเนี่ยลุกล้ำอาณาเขตของประเทศเขมรหรือว่าประเทศกัมพูชาแต่ทหารของกัมพูชาต่างหากที่เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาตั้งฐานแบบการล้ำแนวชายแดนเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงวันที่1พฤษภาคม 2568 ในวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้ามาประชุม JBC ไทยเนี่ยนะครับทหารของกัมพูชาเนี่ยได้ลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาจนนำไปสู่การปิดด่านพรมแดนช่องอานม้าเพราะฉะนั้นทหารไทยเนี่ยทำถูกต้องแล้วทำดีที่สุดแล้วอย่าทำให้ทหารเนี่ยเขาอ่อนแอนะครับให้เขาได้ปฏิบัติภารกิจของเขา การที่ไปสั่งบอกว่าให้ทหารถอนกำลังออกมากลับสู่ที่ตั้งเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับจากนั้นผมได้ฟังข้อมูลข่าวสาร ที่ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ออกสื่อกับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับท่านบอกว่าจะไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นเด็ดขาดเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทยเป็นพื้นที่ของคนไทยเป็นอาณาเขตของประเทศไทยจะไม่ถอนกำลังถอยแต่ว่าจะแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยด้วยการเจรจาอันนี้เห็นด้วยพี่น้องแต่ว่าถ้าสั่งให้ทหารถอยออกจากพื้นที่เนี่ยผมไม่เห็นด้วยหรือว่าพี่น้อง FC พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งโลกที่กำลังติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารจากผมอยู่เนี่ยท่านมีข้อคิดเห็นอย่างไรสามารถฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยลุงนนท์หรือว่านนท์นาวินเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยเพราะว่าปราสาทตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายพวกนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ของคนไทยเพราะฉะนั้นทหารของกัมพูชาเนี่ยต้องถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับไม่ใช่ว่ามาสั่งการให้ทหารไทยก็ถอยทหารของกัมพูชาทหารเขมรก็ถอยไม่ถูกแล้วนะครับเพราะว่าอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ย ทหารไทยของเราเนี่ยต้องปกปักรักษาต้องคุ้มครองนะครับหากมีข้าศึกศัตรูลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ยต้องใช้กำลังพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้าไปปกป้องเข้าไปปะทะไปยันไว้ไม่ใช่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ไม่ใช่ถอนกำลังถอยไปอยู่ส่วนหลัง อย่างนี้ไม่ถูกนะครับอย่างนี้ไม่ถูกผมไม่เห็นด้วยนะครับถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองยังไงก็แล้วแต่แต่ผมพูดเลยว่าผมไม่เห็นด้วยกับแง่คิดมุมมองคำพูดของท่านผมไม่เห็นด้วยส่วนพี่น้องท่านใดที่มีความเห็นต่างอันนั้นว่ากันไปนะครับพี่น้องท่านใดที่มีแง่คิดมุมมองอยากฝากข้อคอมเมนต์ฝากเข้ามาครับฝากเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อให้ทางทหารกองบัญชาการกองทัพภาคที่2กองทัพบกกระทรวงกลาโหมแล้วก็รัฐบาลเขาได้รู้ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยคิดอย่างไร
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ